สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนังสือปัญญาอดีตของคุณภิญโญ ไตรสุริยธรรมากันนะคะ เล่มนี้เนี่ยพาเราไปดูประวัติศาสตร์หลายช่วงมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งอยุธยา พระเจ้าตากสิน รัตนโกสินทร์ร5นี่เน้นเลย แล้วก็ไปถึงจีนอย่างขงจือ สามก๊ก แล้วก็การปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ยุโรปด้วยค่ะ
ครับ คือผู้เขียนเขาเชื่อมโยงเรื่องราวได้แบบน่าสนใจมากเลย ทำให้เราได้ปัญญาจากอดีตอะมาส่องปัจจุบันจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ มีหลายแง่มุมที่แบบสะดุดใจมาก อย่างเรื่องแรกเลยพระเจ้าตากสิน ตอนนั้นท่านอายุแค่ 33 เองนะคะ ทรัพยากรก็จำกัด เครือข่ายอำนาจเก่าก็ไม่มี แต่กล้าประกาศตนเป็นกษัตริย์
ใช่ครับ ตรงนี้มันสะท้อนเรื่องความกล้าหาญได้ชัดเจนมาก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากในยุคนั้นจริง ๆ นะครับ แล้วพอมองกลับมาปัจจุบันเนี่ย ผู้เขียนเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าคิด ว่า เอ๊ะ ความสบายในยุคนี้ มันอาจจะทำให้คุณสมบัติแบบนี้มันหายไปหรือเปล่า คนอาจจะยอมอยู่ใน comfort zone ง่ายขึ้น
อืม น่าคิดนะคะ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วภัยคุกคามรูปแบบใหม่อาจจะกำลังเข้ามาก็ได้
ใช่ครับ มันอาจจะไม่ใช่สงครามแบบเดิมๆ แต่เป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเนาะ
จริงค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องจากสามก๊ก อันนี้ก็คลาสสิกมาก ทุกคนรู้ว่าขงเบ้งเก่ง แต่สิ่งที่ทำให้ท่านโดดเด่นมากๆ ก็คือเรื่องวิสัยทัศน์ การมองภาพรวม คือช่วยวางยุทธศาสตร์ให้เล่าปี่ที่ตอนนั้นแทบไม่มีอะไรเลย ให้ตั้งตัวได้
ใช่ครับ ขงเบ้งนี่คือสุดยอดนักยุทธศาสตร์จริง ๆ แต่ในเล่มนี้เนี่ยมีอีกคนที่ผู้เขียนให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือโลสกครับ
อ๋อโลสกที่ปรึกษาซุนกวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ ผู้เขียนวิเคราะห์ว่าถ้าไม่มีโลสกเนี่ย แผ่นดินอาจจะไม่เป็นสามก๊กเลยก็ได้นะ เพราะเขาเป็นคนเดียวเลยมั้งครับ ตอนนั้นที่กล้าท้าทายซุนกวนให้หลุดจากกรอบเดิมๆ ตอนที่ขุนนางคนอื่นเสนอให้สวามิภักดิ์ต่อโจโฉหมดเลย
อืม จำได้ค่ะ
โลสกกลับชี้ให้เห็นว่า ขุนนางอื่นยอมแพ้ไปอาจจะได้ดิบได้ดีต่อ แต่ตัวซุนกวนเองล่ะ ชะตากรรมจะเป็นยังไง ใครได้รับประกันได้ ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือมุมมองที่ต่างกันไปจริง ๆ และพอพูดถึงอดัมสมิธเนี่ยก็ข้ามมาฝั่งยุโรปได้เลย มีจุดหนึ่งที่ผมว่าแบบ เอ๊ะ ประหลาดใจนิดหน่อย คือผู้เขียนเขาบอกว่า การปฏิวัติอุตสาหกรรมไม่ได้เกิดจากการศึกษาหรือวิธีคิดในมหาวิทยาลัยโดยตรง
ใช่ค่ะใช่ ตอนอ่านก็เอ๊ะเหมือนกัน คืออดัมสมิธเองก็เรียนทั้งกลาสโกว์ทั้งออกซฟอร์ดเลยนะคะ แต่ท่านก็บันทึกไว้เองว่าไม่ค่อยประทับใจระบบเท่าไหร่ บอกว่าอาจารย์บางทีก็ไม่ค่อยใส่ใจสอน เพราะว่าได้เงินเดือนจากกองทุนไม่ใช่จากค่าเรียนโดยตรงจากนักศึกษา
ก็เลยทำให้มองได้ว่าการเรียนรู้นี้แท้จริงของสมิธอาจจะเกิดจากการใช้ห้องสมุด การค้นคว้าด้วยตัวเองมากกว่า
นั่นสิคะ
ซึ่งผู้เขียนก็มองว่านี่แหละ คือการศึกษาพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือการอ่าน มันเชื่อมกับที่ดาวินชีเคยบอกไว้ว่า การอ่านเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริง
การเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านการอ่านนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ๆ ครับผม แล้วจากประวัติศาสตร์ทั้งหมดเนี้ยผู้เขียนก็พาเรากลับมามองประเทศไทยในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในยุคที่เราเรียกว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 เนี่ยนะครับ ยุคดิจิทัล AI อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ผู้เขียนมองว่า เราเหมือนยังติดกับดักสงครามแย่งชิงอำนาจแบบยุคเก่าๆอยู่เลย เหมือนสมัยอยุธยาหรือสามก๊กอะไรแบบนั้น ยังไม่มีกติกาหรือวิสัยทัศน์ใหม่ๆ ที่จะพาประเทศเดินไปข้างหน้าได้ ท่ามกลางโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้
ใช่ครับ แล้วก็ยังสะท้อนไปถึง สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยด้วยนะครับว่าถ้ายังปรับตัวไม่ทัน ยังยึดติดกับค่านิยมเดิมๆ กรอบคิดเก่าๆเนี่ยจะสร้างคนหรือตอบโจทย์นักศึกษายุคใหม่ในอนาคตได้ยังไง อันนี้เป็นประเด็นที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อหนักๆเลยครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะของแง่คิดดีๆ จากปัญญาอดีต จริงๆ ในเล่มมีรายละเอียด มีเกร็ด มีมุมมองอีกเยอะเลยค่ะ ใครสนใจก็อยากแนะนำให้ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะ
ครับผม หวังว่าการคุยกันของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะช่วยจุดประกายความคิดใหม่ๆ ให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มนี้ที่อยากทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนะครับ คือเราจะกลั่นกรองปัญญาจากอดีตที่หลากหลายเนี่ยมาใช้เป็นเข็มทิศนำทางในโลกอนาคตที่มันทั้งซับซ้อนทั้งเปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้คนสำคัญของคุณได้รับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ